สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่องดอกเหมยอามิจังกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเซตโมเดล DIY กันนะคะ เป็นของ Elsa Anna นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ ของข้างในก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูตรงหนังสือกันที่เขาแถมมาให้ก่อนนะคะ ข้างในจะมีเป็นให้ระบายสีแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็มีเกมให้เล่นนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะอันนี้ดูกันเลยนะคะ พอแกะออกมานะคะ ของข้างในก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนจะมีโหลแก้วหิมะ แล้วก็มีเซตกับก็จะมีเป็นที่ตกแต่งนะคะ แล้วก็จะมีสี แล้วก็จะเป็นรูปภาพให้ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีโมเดล ของ โอลาฟมาให้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มประกอบโมเดลกันก่อนเลยนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการประกอบโมเดลโอลาฟเสร็จแล้วนะคะ นี่ทุกคนน่ารักไหมดูสิ เฮ้ยน้องน่ารักมากเราก็จะเอาน้องตั้งไว้ตรงนี้นะคะ ดูว่าเราจะระบายสีน้องออกมาแบบนี้ได้เหมือนจริงหรือเปล่านะคะ แล้วอันนี้นะคะมันก็จะมีหน้าเป็นตัวโมเดลของมันมาให้ แล้วก็ให้เราระบายสีด้านหลังได้นะคะ ทุกคนก็แล้วแต่เราจะเลือกได้เลยนะคะ แต่ว่าเราจะระบายเป็น นี่นะคะ ในเซตเขาก็จะมีมาให้แบบนี้นะ เราคิดว่าเราอยากจะเลือกอันที่รายละเอียดน้อยที่สุดนะคะ ก็คืออันนานะคะ เราจะเลือกเป็นอันนานะคะ แล้วรูปที่เหลือเราก็จะเอามาวาดให้ดูคลิปหน้านะคะ ทุกคน มาเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มระบายสีกันเลยนะคะ โอเคนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็ทำการระบายสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ทำการเอารูปภาพนะคะ ใส่ลงไปในนี้เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน นี่เราก็จะมีกากเพชรอะไรอย่างนี้เราก็เอามาตกแต่งนะคะ รูปที่เราวาดออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่นะ แล้วก็มีด้านหลังอีกนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องดอกเหมยอามิจังด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย